หลักฐานเกี่ยวกับพระกริ่งปรากฏครั้งแรกว่าเป็นเครื่องประกอบการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ดังปรากฏในจดหมายเหตุว่าณวันพฤหัสบดีเดือนหกขึ้นสิบห้าค่ำเป็นวันวิสาขปุรณะมีอุดมมหามงคลฤกษ์นักงานได้จัดการปลูกโรงพิธีพราหมณ์หน้าพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยนั้น ตรงประตูแขกเมืองเข้าตั้งเตียงพิธีสวดท้องพานที่หลังลับแลตั้งเครื่องนมัสการตั้งโคมเทียนชัยตั้งเครื่องสูงทุกสิ่งไว้ตามที่ทั้งต้นไม้เงินต้นไม้ทองและตกแต่งเปลี่ยนพระมหาเศวตฉัตรใหม่ขลิบระบายด้วยทองคำทำระบายเป็นสามชั้นและเตียงพิธีนั้นสำหรับพระสงฆ์จะได้สวดท้องพานตั้งแต่สมัยกาลจนเสร็จพระราชพิธีบรมราชาภิเษกแต่งที่ไว้พระสงฆ์สวดปริตรสามสิบรูป แล้วจัดในพระที่นั่งไพศาลทักษิณได้ตกแต่งข้างบุรพาทิศตั้งพระแท่นแว่นฟ้ามีระบายตาดแล้วตั้งระยะกินนอนบรรจุพระบรมธาตุตั้งพระชัยพระพุทธบุษยรัตน์และพระแก้วเชียงแสนพระแก้วเรือนทองพระชัยเงินพระชัยนวโลหะพระชัยผ้าห่มลงยาราชาวดีพระชัยพิธีพระห้ามสมุทรสององค์รวมสิบสององค์ครอบพระกิ่งหนึ่งครอบพระกิ่งคือภาชนะสำริดรูปดอกบัวตูมคล้ายขันมีนมตรงกลางภายในติดพระกิ่งบรรจุน้ำพระพุทธมนต์มีฝาครอบครอบพระกิ่งที่กล่าวถึงนี้คือเครื่องมูรธาภิเษกที่เพิ่งเริ่มมีเพิ่มขึ้นในงานพระราชพิธีครั้งนี้เท่านั้น
ตังโขปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโน กิตติสัทโธ อัภพุคโต อิติปิโสภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถี สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภะคะวาติ
สัพพังอปราทัง ธรรมะธัมเมภันเต โอกาสทวา ยะตเย นะกตัง สัพพังอปราทัง ธรรมะธัมเมภันเต โอกาสะ ธัมมามิภันเต